สวัสดีครับวันนี้เป็นผมจะมาสอนวิธีการหนีเจ้านี่แบบโคตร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 เนียนนะครับดูดีๆนะ นี่แหละผ้าห่มวิเศษ
เฮ้ยคอปเตอร์อยู่ไหนวะ เอาไม่อยู่นี่วะ เฮ้ยแล้วนี่เกมอะไรวะเนี่ย ข่าวด่วนวันนี้ครับมีไอ้คอปเตอร์ตกน้ำตายแล้วยังพบร่างครับแล้วข่าวด่วนต่อไปมีหมาตัวหนึ่งไปกัดขาไอ้มอสแล้วก็เกิดเป็นโรคมะเร็งชนิดหนึ่ง
อะจึ๊กอะจึ๊กอะจึ๊ก อ่ะ เต้นเต้น เต้นสักหน่อย เต้นเต้น
โอเคนะครับข่าววันนี้ก็ไปครบแล้วนะครับ
มึงไม่เห็นกูหรอกมึงเต้นแน่ ช่างแม่งเถอะมึงพูดไปละ อยากจะบอกว่ารักเธอเอาเดี๋ยวเจ้านี่นี่หวะ
ตังกูมา
กูไม่อยู่แม่งแล้วไปแล้ว
เฮ้ยวันนี้อากาศสดใสเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวโจร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยินนี่รองเท้าวิเศษกู
อย่าเลยกูนะ อย่า
เจ้า
กูรอเลย
มึงปล้นกูปล้นกูปล้นกูกูปล้นมึงคืนมั่งไปแล้วการฝึกซ้อมเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
การลูกเตะไรเงาเตะไม่โดนว่าว
เฮ้ยอย่าเตะกูเลยอย่า เฮ้ยกูเป็นตายเลยเนี่ย
เอาไป เอาไปใช้ในชีวิตจริงหยอ
ไม่ไหว
เฮ้ยเดี๋ยวให้โอกาสกู